สบายดีที่เวียงจันพี่น้องประกอบสองว่าคำพาเที่ยวชาโนเซ็ตเกเ้าเซ็ตอคยตอนนี้ว่าคำกปอยู่ที่เดินทาดหลวงเนาะติดเหนือสันส้นๆเนาะติดกับคล้ายผลเข็งตอนนี้เวลาสิบมงปลายพี่น้องไงมันจะพามาเบิง่งเพ่อนบินโรนบินโรน,น,น,นแสดง ภาพทางอากาศเนาะว่าติดสัญ,ญลักษณ์นั่นนี่นะเพื่อนบินตอนเจ็ดโมงพี่น้องบ่าวคำกับบ่าวไทายบรทันเพราะบ่าเพิ่นบริษัทประกาศว่าจังโมงจังโมงเนาะเพิ่นซ่อมไปเขียมเซเวนรซราดรถสั้นๆเนาะตอนนี้เวียงจันทร์ก็สิบสององศาเย็นคักพี่น้องเลยสิบสององศาเวียงจันทร์มาเนี่ย คือว่าคนมนาถ่ายเิ็งกับพอประมาณหนึงนะ่งเนาะมีประมาณสี่ห้าคนเลยแนหะละรถสี่ห้าคันเพิ่นก็ถ่ายเินนะ็งเนาะบอกคำก็มาลอยถ่ายเิ็งคือกันแต่ยังว่นทันบินเถื่อตอนนี้นะก็เลยนั่งถ่ายอยู่เนานะยังงินอายถ่ายมันมาสิบโมงเนาะแต่ตอนนี้มันสิบโมงปลายลนะก็ยังบ่เห็นบินเถื่อนะอาจจะ ขาสากแบตเตอรี่นะผมเพิ่นบินช่วงเจ็ดโมงกนเลยแบตเตอรี่โดนนี่ก็บซากปเป็นไงที่พี่น้องเด้อเนาะคือข,ของบาคํำนี่ก็สซากประมาณสองสัโมงต่อก้อนหนึ่งเนาะจึงสามารถบินขึ้นได้ประมาณสองห้านาทีสามสิบนาทีตัวนี้นี่หกพันลำเนาะบพรว่าสีซากจากนาทีจากสัปโมงจึงสี่แล้วเนาะแต่เพื่อนประกาศห่านเิ่นว่า ประมาณ12โมงตัว10โมงที่ซีบินเต็ม10โมงเนี่ยกลายมาได้ยังบ่เห็นบินเด้ติดตามไปน้ำกันมีคนมีคนถ่ายก็ถ่ายเนี่ยพี่น้องมีคนถ่าเบนเลนนเกันกระแทกเมื่อเกันเนาะอันนี้วงเวียนนกสันติภาพวงเวียนห่อผลิตภัณฑ์ประกอบซอสเนอะติดตามน้ำกัน พอได้เบิ่งนํากันเนาะว่าอ่าเพิ่นบินสิงามบ่นาอันนี้ก็อยู่หน้าหอพิพิธภัณฑ์อาภาวศาสตร์ของทัพมีบอนยนจอดยนอานยนมิก21ยนมี8มี9ยงเนาะเต็มอยู่นี่มิวเซียม นั่งถ่ายเบื้องน้ากันเนาะคันถาบวกเอือบอเนาะอย่างอีกประมาณนึนงกับชีเมืองแล้วพี่น้องตั้งใจมาถ่ายให้เบื้องพอดีเห็น่าถ่ายหุบลงงามๆมสดงเลยจะเห็นนะอย่างดอกกระังงือฝาท่ายตีเจ้าของหมดนี้คนนั่งหลังรถแลวบาดฝาท้ายบมดเะยาายาดใจบออกนั่งที่ต่างกันพี่น้องเลยพอได้เบิ่งได้อย่างนั้นกันเนาะ สิบเอ็ดโมงนะพี่น้องเงียบเก็บเงียงบนทันมีอย่างขึ้นขึ้นเถอะสิบเอ็ดสิบสองโมงบนอ่ะถ่าตื่นว่าเนี่ยอากาศคือว่าหนาวแท้หนาวานว่านนนะพี่น้องเดี๋ยวถค่เบึกตื่นนิดนึงนะปี่ชายเด็กะ กลับบ้านมา่อนอนแลนะ้วอยากทายเบื้องสุดหรอกใช่ปะเบาคำกีไ่ไรตรเที่ยวทางกับมีพอประมาณหนึ่งสามศาสฮะเพนวิน,นรดนนะพี่น,น้องในยีนว่าชิบสองโมงเลย มากินเขาเปียกอยู่4ีง่ไปแดงท่านหลวงกันเนาะเขาเปียกอยู่นิกประมาณห้าหกห้านเลยพี่น้องนะเรียนใช้ไลยเยอะเนี่ยเขาเปียกหานดังท่านหลวง อากาศเย็นประมาณ1 1องศา10องศาตอนนี้อ็ในเรื่องเลยอัศวะแหละฮะเย็นในหอบหลายปีแล้วเนาะปีกายในโอ๊บปีกายในเกระเวงจันทร์โอกาสเลขตัวเดียวนี่หายากเนาะอาการ8 9องศาเนี่ยน้องเดียวปีนี้พุชอมาไว้พิเศษ ท่ายเดดสิเวเนะอะเย็นแล้วปกติต้องเย็นโ่นดสิบสองเนอะหาแดหนึ่งชมฮะนี่นี่ดดนี่เียขับีนโอ้ขอบเปียกขอเปียกมีทอง,งอกมอีผักเะไพี่น้องทองกอกผักบักเพชร นะนัง่งนั่งท่าซัมซายห้าสิบสองโมงเนาะพอดีอุ่นจากไหนหนึ่งสิงแย่เฟเดทท่าหลวงกำม,มาหัวขวาน้องเด้อเนนะฮะเลี้ยวซ้ายหนึ่งจะไปไอเด็กเนี่นะเนาะไปซื้อนี่ไปวัดท่าหลวงเรือยวขวานี่ไปทางนังวินนะ่งเจริญเนาะขายตั้งแต่ หกเจ็ดงแรงเลยพี่น้องฮอตฮอตประมาณห้าห้ามงนเส้าประมาณนั้นเรียกเอาเลยน้อมักฮานเลยบอกคำเรากินฮานนี่ประจำเนาะทานตุนบ้านไทยเขียบเลยเดี๋ยวบอกคอเทนไลงไปเลยเดือนนี่กะเครื่องหนึ่งเนาะ อีกเครื่องอะไรเปลี่ยนเครื่องหน่อยมาแล้วพี่น้องก็เปลี่ยนควรตัวตัวชิละว์ว่าน่ะชิคค่ะเลย ่นเสร็จเรียบๆน้อยๆถ้วยสี่สิบพัน่ะเดี๋ยว่าคำกินกันนะพี่น้องจึงว่ากันจะไปเวงโดนต่อนกันเนาะตอนนี้สิบสองโมงยังสิบหกนาทีนะพี่น้องอ่าเพิ่นกำลังในใจมันเปิดโดนอยู่เนาะ เห็นคนย่างเป็นแพรเป็นแพรเข้าไปเปิดสวิคเกียมบินปอนอะอีกบุคคลหลายนาะทีก็จะน่าจ,จะ,ะเริ่มทําการโชว์แล้วนะพี่น้องเป็นการซ่อมนะเป็นการซ่อมอ่าช่วงกลางคืนบางมื้อกะซ่อม่องมงกลางคืนนะบางมื้อกะซ่อมชิบโมงกลางคืนแล้วแต่เพิ่นพะพอมนะ บ่มีเวลาที่แน่นอนนะนะแต่ว่ามื้อวันซาตแทกก้กะสิมีเวลาแน่นอนว่าเออแปดโมงเด้อเจ็ดโมงเด้อกะสิมีการบินโซอย่างประมาณเนี้ยแต่ว่ามือปกติกันมือเพิ่นเกียมเกียมพร้อมนี่ก็ตามที่บราคำเบ้าสุฟังเลยเนาะเดี๋ยวก็น่าจ,จะบินแล้วพี่น้องเห็นคนเปิดสวิคละออกออกมาทางด้าน,นนอกแล้วเนาะ ติดตามนล้กันเพินว่าหกพันหกพันลำเนาะหรือว่าหกพันยูนิตติดตามไปนล้กันก่อนจะขึ้นครับมีเสียงนะพี่น้องเสียงวื้อๆนิดนึงเสียงใบพัดเนาะฮะติดตามครับชม มัคัตั้งใจมาถ่ายแด้วนี่เพราะว่าลูกนอนละลูกนอนเมียนอนลักออกมาเนาะลักออกมาถ่ายโดนบริลักไปกินเบียร์เลยติดตามมาตั้งแต่พี่น้นองจะเป็นสีเป็นสันเป็นโฮกยังเนาะบอกคํากระถ่าเบิเ่งเดียวฮะเดียเพิ่นบินจะขึ้นเราจะถ่ายให้เบิ่งตต่นพี่น้องเลยอ่ะตอนนี้เพื่อนทรงโดนอ่าถ่ายโฮกขึ้น ลำหนึ่งนะพี่น้องเดี๋ยวโดนน้อยทางหลายก็ชีขึ้นตามแผนนะเห็น่มโดนสีเ,เ,เ,เขียวเขียวเขียวฟ้าๆนี่ขึ้นแล้วเดี๋ยวไปตั้งทาทาาละมีมีมมีมีมเ,เานามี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 กีะจับกนะีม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 ีะ เมื่อเชบนอนกนับว่างคือเกาตอนนี้ยังเบิงอยู่ว่าเพิ่นสิเริ่มขึ้นแล้วบ่จังิบส12โมงยังเกานาทียังบ่ทันขึ้นเนะเนาะ กำลังเลือกมุมอยู่เป็นกไเไ็นกำลังเลือกการนี่เลยเนาะ មកភៀមមកញ៉ាងກັບບ້ານ ตามตอนต่อตไปอยังบนท่านขึ้นไงไ่ายเลยพี่น้องจากส0บโม,มโ,โมงเลพี่น้อง10บโมงจนฮอร1สหนโมงเช้า10บโมงแดงของวันที่28พเปนจนฮอร1สหนโมงเช้าของวันที่29กะยังบุยบุนอ้อยอย่งางเนาะถ้าจะหนีเป็น3ชั่วโมงละชิมเมะกับเครื่องกระเทินชิยูกับกเครื่องหนาวๆ ถ่าออยอหนนึงทันบอมมีเนี่ยก็คือแล้วก็บ,บายบายมานอน <c oughs> ประมาณนั้นแหละที่จริงก็บุบมีเวลาบูมีเวลาที่จะแจ้งนะพี่น้องเนื่องจากว่าเพื่อเป็นการซ่อมเนาะการเป็นมือแสดงวัสดุคือบาคำเบานะจะมีตัดตารางเวลาบอกขึ้นนะ ท่าไปท่ามาจะนี่สามสัปโมงละยังบอ่อบนอนอยอย่างเดียวรถก็จนสิบกมีนำทางน้อยอีลีมิเตอบอลคํากับคนสามสี่คนนั่งโคโลอยู่นี่หนาวกระหนาวเนาะสิบองศาตอนเียเย็นอาอผีนองนะ โดนทุกลำเปิดไฟแล้วตอนนี้เวลาหนึ่งโมงหกนาทนีแล้วสีขึ้นสีลงหรืัวจังไหนจริงๆเปิดไฟแล้วควรจะขึ้นเลยเนาะเ <c oughs> พราะว่าด่วนทุกลำนี่มันจะมีเวลาบอกเลยว่า <c oughs> สามารถบินขึ้นได้สองนาที สิบนาทีสาวนาทีเนาะพอเปิดไฟปักก็หมายความว่ามันกินพลังงานแล้วนะฮะเพชดยางโซ่ยางเก๋นเหมือนเนี้ยอยู่ไหนฮะถ้าเบิงกลอ,อกอยังบ,บปบานเนี่ยเนาะมาคำกันด้ เบิ้งนี้พี่น้องจะเห็นเมื่อวันซ้่ามาคนชิ้แย่กันแน่น,น,น,นอนลอยมาเมื่อธรรมดาเนี่ยติดตามตอนต่อ,ตอไปเห็นไฟระยิบระยับแลวพี่น้องสองมงยังเกานาทีโอ้ถามมาแล้ว สี่สมองนะก็จะขึ้นเตื่อยไปนี้นะความจะกันถ่ายคลิปให้ได้ไม่เห็นอ่าขึ้นแล้วขึ้นแล้วฝูงหนึ่งพี่น้องเลยขึ้นแล้วฝูงหนึ่ง เป็นตอย่างนอ่บนี่โอ้อย่างลบเสียงนี่กันพี่น้องปานเพิ่งแตกข้างคนได้หนินะ ปั่นเพิ่งแตกห่างเนาะตอนนี้สองโมงยังแปดนาทีขึ้นไปแล้วหกพันลำเป็นวาเป็นหูบอย่างเนาะแบบนี้เป็นเซลเซลพี่น้องเลย เครื่องใหม่กัดซาดบ่เนอะเครื่องใหม่กัดซาด หวงเข้าเป็นแบบต้องง่ายไปทายงดุลนะพี่น้องพอว่าทายอยู่นี่ผมเห็นเลยละอ๋อท่งลาว นำใจวันซาตที่สองธันวาอันยื่นเนาะอยวกไปที่ราอ,อยากไป

ศิปุงมสาดทุงผัก50ปีดอกจำปาบ้านครับ 2 1 2หนึ่งนก็เจหานะหาศูนย์สอง 1, 2, 1, 7, 5, นะหนึ่งสอง 1, 2, 2, 000, 6, ทัดหลวงพี่น้องโอ้ทุกทัดหลวงต้องได้เป็นมุมโดนทายมุมจึงเห็นมุมจริงแจ้ง มุมสิศไทยยากนะพี่น้องนอาจะเบิงมาทางกำสะพาน่า,นาจะเห็นมุมทัดหลวงมุมนี่เป็นจดีโอ้งาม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  เออมนประตูใสโอ้ประตูส่อีกโครงสร้างสามดีนะ พันลำพี่น้นองเลยอย่างบนนี้มันตัวสร้างด้วบนนี้หรือว่าตัวอีอย่างคือสร้างจับแค้นนี่แล้วคนะือว่าพระเจ้าเซซิตหาขี้สร้างวะทรองอีกซีรดสนี่อ๋อทรงยังพี่น้องวะ สร้างผับหูงูลแลบลีนมเนี่สร้างน้อยสร้างง่ญ่มีน้องเลยสร้างน้อยสร้างงหญ่อ๋อยางได้อีกได้เห็นบะขาแกงแม่แกงมาอีกสร้างเพื่อนแก้วเนะาะสายูงนงนางบวชสวรรค์เก่าไปจังนี้นะสร้างเพื่อนแก้วเนี่ย cả ngàn sàn Hãy subscribe cho kênh Ghiền คนเสกไฟบนเป็นงางพี่น้องเบาคำถาตุสิบโมงพึ้นสองโมงสองโมงพืนจังลินผสมงางพืนจังลินสมเสยห้าสิบปีสมเซยน้ำใจวันซาที่สองพันมามันยืน่นเป็นว่านะเป็นะ จุดโกตุ่มตามตุ่มตามเอกโอ้ครัก เสียงละเยดบรยากนะครับน้องโอบินกลับหางแล้วตอนนี้ใช้เวลาประมาณ10นาทีโอ้โหโอ้โคักขักขักบอกคำภาษีมานอนัวนเมื่อกี้ กบทางเลยที่น้องเวลาตอนนี้สองโมงสองนาทีละใช้เวลาโชว์ประมาณสิบนาทีอลังการงานสร้างหกพันลำพี่นอ้อง บอคำก็บ่ได้ไปนางนับนะำเพดอกเนาะแต่เพิ่ว่าหกพันล้ากับหกพัน 6, น้ำเพิินหลายลีหอีเอาประมาณนี้พี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวบอคำขอตัวมานอนกันบอนโซโก็สิแมนมาเบิ่งเขตตัวบอคำมาเน,นี่ยนะที่จะเห็นวิวคักนะไปเบิ่งกัอืน่นกันอาจจะบ่เหตุสัญลักษณ์อฮอบฮบทีนั้น งามมันเป็นมุมมุมไทยหุบงาม,มน,นะเอาเดี๋ยวว่าข้าขอตัวอร่อยมาบ้านกันด้วยปะเนี้ยอร่อยมานอนกันพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่เดิน่่าหลวงเนาะเดินปล่อยดโดรนเห็นสัญลักษณ์ต่างๆพี่น้องงามเลยงามเลยเนาะในเรื่องในเรื่อง ทายมาสู้กันเบิงเนาวหลายพี่น้องเลยขอบใจที่แต่หับส้มน,นะจวมาคำคนตัวกลับบ้นกันสุขดีทายมาฝากพี่น้องทุกคนเอา่เอาอา่าปลาลุงทุกคนอยู่ในประเทศต่างประเทศนะสุภาพเขมแข็งในพี่น้องเด้อเนะบา,บายยโุขดีทุกคน